จังหวะนั้นรู้สึกยังก็รู้สึกแล้ว เพราะว่าเราก็เริ่มออกอาการที่แบบอาการเราไม่ได้ดีเท่าไหร่ ก็คนนี้แหละคู่แข่งละ
ตรงหน้าแดงอะไรอ่ะ
ไม่นะ กูอีกแล้วกูว่าแล้ว กูเพิ่งคิดเมื่อกี้เองอ่ะ กูโดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกมเกมนี้ยกให้พี่เลยครับ
กูไปทำอะไร
เอาจับเนี่ยจับทั้งโหลเลยครับคนเดียวเลย
กูไปทำอะไรมา เลือกเพศตรงข้ามที่ชอบไปจูบกันบนฟลามิงโก้ ยังก็จับได้ให้เลือกเพศตรงข้ามที่ชอบไปจูบบนฟลามิงโก้ สดใหม่แฮกโดนสดใหม่กูโดน <laughs> กูโดนหมด อาเจนมา มา
เจินเจินไป
เลือกเจนว่าเจนตัวเบาๆจะได้ไม่ล้ม
นี่ก็ได้นะ
เธอว่าคนอื่นอ้วนเหรอ
ไม่เขาเขาเขาดูเบามากๆแค่นั้นเองแล้วก็อ่ะลองคิดดูจริงๆไอ้เจนมันก็ตัวเล็กน่ารักก็มันก็ดูเป็นไทยที่เคยชอบแม่ก็เลยอยากลองดูว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นเจนจะเป็นยังไงก็เลยเลือกเจนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันต้องไปจุบลงสระน้ำเจนมันตัวเบาสุดแล้ววะ ก็กลัวตกน้ำจริงๆอ่ะไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ไม่อยากเปียกไงก็เลยเลือกเลือกเจนไปเจนก็แอบมีเป็นสเปคนิดนึงจริงๆแอบอยากดูปฏิกิริยาของไอ้กายนิดนึงด้วยเลยว่ามันจะรู้สึกไง
อย่าช้าค่ะอย่าช้า รอเกมต่อไปอยู่
เร็วๆหน่อยอู้อีอู้อาดูจันชมจันอยู่นั่นแหละ คนรอดูอยู่จูบทีเดียวมันจะนักหนายากอะไร แต่ก็เข้าใจบนฟลามิงโก้เนาะบนน้ำโอ้โหกลัวตก ทุกคนรอดูอยู่ <laughs> เร็วๆ
หนูเขินนะพี่เพราะว่าหนูไม่เคยทำขนาดฟลามิงโก้หนูยังไม่เคยขึ้นเลยพี่ <laughs> เอาจริงๆตั้งแต่แบบว่าเกิดมาหนูเพิ่งเคยขึ้นฟลามิงโก้ครั้งแรกตอนที่หนูขึ้นหนูกลัวแบบตกน้ำอยู่นะแบบมันสองคนไงพี่มันมันก็จะเอียงเอียงนิดนึงเขินพี่เขาด้วยแล้วก็เขินไม่เคยทำด้วยแล้วก็แบบคนอื่นอะดูแบบสายตาแบบ มองมาที่หนูหรือเปล่าอืม
พี่แฮกเลือกเจนเจน แล้วก็อ้าว เอาแล้วมาแล้ว ศัตรูเรามาแล้ว <laughs> แล้วพออ่ะพอขึ้นฟลามิงโก้ไปปุ๊บเราก็หันไปมองแต่เราก็พยายาม มองไปที่อื่นไม่ ไม่อยากจะมองเท่าไหร่ รู้สึกว่าเขาเล่นไหมน่าจะไม่เพราะว่ามันมันก็คือเกมแล้วมันเป็นเกมที่ให้เลือกคนที่ชอบคนที่หนึ่งจังหวะนั้นรู้สึกยังก็รู้สึกแล้วเพราะว่าเราก็เริ่มออกอาการที่แบบอาการเราไม่ได้ดีเท่าไหร่ คนนี้แหละคู่แข่งละ